วันนี้ระยองฮิพจะพาคุณไปหากิน เออไม่ไม่ใช่ครับภาพภาพผิดภาพผิดเอาใหม่เอาใหม่ นี่เลยครับเราจะพาคุณไปกินเห็ดสดสดที่ฟาร์มเห็ดบูรพาครับอยู่ในตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองของเรานี่เองครับบรรยากาศที่นี่ก็ดูแอบอิงธรรมชาติสุดๆเลยทีเดียวครับนอกจากที่นี่จะเป็นฟาร์มเอ๋ยฟาร์มเห็ดแล้วเขายังมีอาหารที่ทำจากเห็ดเยอะแยะมากมายเลยครับเรามาเริ่มกันที่เมนูแรกเลยครับนางฟ้าแปลงกายเป็นเห็ดนางฟ้าครับที่นำมาทอดกรอบรสชาติกรอบเหนียวนุ่มมากครับจิ้มกับน้ำจิ้มหวานๆนะอุ๊ยอร่อยจุงเบยเมนูต่อไปครับเป็นเห็ดอบซีอิ๊วครับเห็ดที่เขานำมาอบนี่ก็คือเห็ดยานางิครับแม่ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับมาจากญี่ปุ่นนะครับจานนี้รสชาติจะเค็มๆหน่อยครับแต่เนื้อเห็ดเนี่ยเคี้ยวเพลินมากครับกรุบกริบกรุบกริบกรุบกริบแม่ รสชาติดีครับต่อไปครับก็คือไส้กรอกครับเหมือนไส้กรอกอีสานทั่วไปครับแต่ผสมเห็ดเข้าไปครับอ่าและนี่คือไส้อั่วเห็ดครับเครื่องไส้อั่วมาเต็มๆครับแต่ผสมเห็ดเข้าไปเข้ากันเข้ากันนะครับแล้วก็ไม่มันด้วยส่วนเมนูนี้คือแกงคั่วเห็ดครับรสชาติหวานมันของน้ำกะทิเข้ากับเห็ดดีทีเดียวส่วนเมนูนี้ครับเป็นทีเด็ดของร้านเลยครับเป็นเห็ดออรินจิผัดพริกไทยดำครับรสชาติเข้มๆหน่อยนะครับหอมกลิ่นพริกไทยดำครับแม่มาที่นี่เนี่ยนะครับมีเมนูสุขภาพทั้งนั้นเลยครับใครที่ชื่นชอบการทานเห็ดอยู่แล้วนะครับลองมาที่นี่กันครับนอกจากได้ทานอาหารเมนูเห็ดแล้วนะครับเขายังมีฟาร์มกระต่ายนะครับให้เราได้แบบว่าชมกันด้วยครับและใครที่อยากจะอบรมการปลูกเห็ดเนี่ยที่นี่เขาก็มีบริการด้วยนะครับมากันได้ครับที่ฟาร์มเห็ดบูรพาตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองครับ
Rayonghip, Rayonghip.